อ้าวก่อน
ดอกไม้สำหรับคนเก่งครับ ตอนแรกผมกะจะให้ตอน finale แต่ว่า เกิดเรื่องก่อน
ขอบคุณนะคะ แล้วปูเป้ล่ะคะ
ยกแก๊งกลับบ้านไปหมดแล้วครับ แล้วปีเป็นไงบ้างครับเมื่อกี้ อุบัติเหตุ เท้าเป็นไงบ้างให้ผมดูหน่อยไหมครับ
เอ้ยไม่เป็นไรค่ะ ดีขึ้นแล้วค่ะกรณ์ คุณหมอ
ดอกไม้ครับ สำหรับดีไซเนอร์คนเก่ง
ขอบคุณนะคะ สำหรับดอกไม้ แล้วก็สำหรับ ที่เป็นนายแบบจำเป็นให้ด้วยค่ะ
ไม่เป็นไรครับ แล้วที่คุณปีล้มเมื่อกี้ เจ็บมากหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไรหรอกครับ เดี๋ยวผมดูแลเอง
ปีลืมแนะนำเลยค่ะ นี่คุณหมอสักการแพทย์นิติเวชชื่อดัง ปีว่ากรน่าจะเคยได้ยินชื่อคุณหมอมาบ้างนะคะ ส่วนนี่กรค่ะ เขาเป็น เพื่อนร่วมธุรกิจของปีเอง เราทำโปรเจกต์ด้วยกันอยู่นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้วกลับกันดีไหมครับ
อ๋อ พอดี ปีขอให้คุณหมอเขาไปส่งแล้วนะคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นคุณหมอไปรอที่หน้างานก่อนนะคะ เดี๋ยวปีเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตามออกไปค่ะ
ครับ
เรื่องงาน ไว้ค่อยคุยกันวันหลังนะคะกรณ์
โอเคครับ
เหลือเวลาอีกแค่ไหน ให้ได้ใกล้กัน ฉันจะทำให้นานมากพอ แม้